สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Happy คนเลี้ยงหมูกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาสอนการฟาร์มเลเวลนะครับ และการหาเงินจากในเกมนะครับ โดยจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ไปรับชมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเข้าไปที่ร้านค้านะครับ แล้วก็ซื้อไอเทม ซึ่งจะเป็นนมสด ซึ่งจะบวกน้ำหนักนะครับ 3 กิโลกรัม กับอีกอย่างหนึ่งนะครับ คืออาหารเสริมหมูแดงนะครับ ซึ่งจะเพิ่ม 6 กิโลกรัมเลยทีเดียว ซึ่งทั้งสองอย่างต่างกันอย่างไรบ้าง เรามารับชมกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะให้นมก่อน นมนะครับจะเพิ่ม 3 กิโลกรัม แล้วก็ได้ EXP นะครับ ทั้งหมดประมาณ 360 นะครับ ต่อไปเราก็จะเป็นอาหารเสริมหมูแดงนะครับ อาหารเสริมหมูแดงนะครับ เราจะได้ประมาณ 6 กิโลกรัม ส่วน EXP ก็จะได้ประมาณ 540 นะครับ เราจะเห็นว่าการซื้อนมให้หมูนะครับ จะคุ้มกว่าการซื้ออาหารเสริมหมูแดงนะครับ แต่ก็แลกมากับใช้เวลาที่นานกว่านะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราซื้ออาหารมาเตรียมพร้อมไว้ก่อนเลย จากนั้นเราก็ให้อาหารหมูรัวๆไปเลยนะครับ เพราะเราจะได้ทั้ง EXP นะครับ แล้วก็จะได้ทั้งน้ำหนักหมูที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่อย่าลืมซื้อหมูให้เต็มคอกก่อนที่จะกดให้อาหารนะครับ เมื่อเราให้อาหารเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็เข้าไปแปรรูปได้เลยนะครับ หมูที่จะแปรรูปสำหรับผมนะครับ คือหมูแพนด้าโฉดนะครับ ซึ่งน้ำหนักมันสูงมาก จากราคา 1 ล้านนะครับ เรามาดูว่ามันจะเพิ่มเท่าไหร่ ได้เพิ่มจาก 1 ล้านเป็น 5 ล้านนะครับ โดยวิธีนี้นะครับ นอกจากเราจะได้ EXP ในการเพิ่มเลเวล เรายังได้น้ำหนักหมูที่เพิ่มขึ้น และเรานำมาแปรรูปได้เงินที่มากขึ้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคดีๆที่เอามาฝากในวันนี้ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆก่อนใครได้เลยนะครับ